สวัสดีครับ ผมชื่อชินวุฒิ แล้วตอนนี้ผมอยู่ในโลกมนุษย์ แล้วตอนนี้ผมไม่รู้จะทำอะไรนอกจากเดินไปเดินมา ผมนะคือชิน ชินตอนนี้ผมปวดหัว ปวดตัว ปวดขา ปวดแขน ปวดไหล่ ปวดหน้า ปวดท้อง แถมยังปวดขี้แห่ ปะดาปน ปะดาปน ปะดานิม ปะดาดิม ปะดาดิม ปะดาปน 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 ปะดาดิม ปะดาปน ปะดาปน ปะดาดิม ดิมดำ ดำดิม ตุ่ม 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 กัน ตุ่ม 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 ชิน สวัสดีครับ ผมชื่อชินวุฒิ แต่ตอนนี้ผมอยู่ในโลกมนุษย์ เย่ ผมไม่รู้จะทำอะไรนอกจากเดินไปเดินมา แต่ตอนนี้ผมปวดหัว ปวดตัว ปวดขา ปวดแขน ปวดท้อง ปวดไหล่ ปวดตัว ปวดขา ปวดส้นเท้า ปวดปลายเล็บ แถมยังปวดขี้ อ้าว ไม่พอก็ปวดฉี่ อ้าว เย่ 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 ตอนนี้ผมนั้นไม่มี อ้าว หรือมีวะ ทุกคนลองดูให้หน่อยสิว่ามีไหมนะ เนี่ย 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 วันนี้อาจจะไม่รู้อะไรมาก แต่ว่าตอนนี้มันก็วันวาด แต่ว่าตอนนี้มันมีน้ำไหล และมันเหมือนกับน้ำตก เย่ น้ำตกที่ตกลงมาก็เหมือนน้ำตาคนที่ไหลลงมา อาจจะพูดไม่รู้เรื่อง แต่ค่ะ ฟังจริงๆ ก็รู้เรื่อง รู้ราว รู้มาก รู้เยอะ รู้เยอะเลย รู้เยอะไปเลิฟอยู่ ผมอาจจะแรปไม่เก่งเหมือนทีเจ แต่ผมว่าเอวดีเหมือนปูจ๋า ผมอาจจะ คนชมผมยังก๊อฟ พี่ก๊อฟยังชมผมว่าผมนั้นหน้าหวาน ไม่จะเป็น SPD สไป ต้องหลีกซ้ายหลีกขวาให้ผมหมด เพราะผมน่ะโนหนึ่งประเทศไทย